สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ปลูกอยู่ในเขตของชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้านแต่ว่าไม่แออัดนะคะ มีพื้นที่เป็นส่วนตัวเลยนะคะทุกท่าน สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้สร้างได้ยังไม่ถึงปีด้วยนะคะ บ้านยังใหม่มากๆนะคะ เนื้อที่ห้าสิบตารางวาค่ะ ค่าโอนนะคะ คนละห้าสิบห้าสิบนะคะ คนละครึ่งนะคะ บ้านภายในก็ยังโอเคอยู่นะคะทุกท่าน ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้สามารถต่อรองกันได้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ พิกัดอยู่ที่หมู่สิบห้า ป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ บรรยากาศดีนะคะ อากาศธรรมชาติค่ะ วิวภูเขา วิวสวนนะคะ วิวเชียงใหม่นะคะทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อเจ้าของนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ ก่อนออกเดินทางก็อย่าลืมโทรนัดกับเจ้าของก่อนนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ